เทน้ำกินหมดแล้ว หมดแล้ว
กินว่าเข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว
เข้าบ้าน เฮ้ย ที่สวยบอลหนึ่งอะ เพื่อนบังมา
แพ้ เอ้ย ชนะเอตีเลย เอตี เอกบลูก เอตีอะ
เตะนะน้อง เดฟหมูมีอะไรกันวะเนี่ย ยกอย่างนี้
ไม่ มันแยกทีมไง อาจจะเป็นทีมเดียวกันหน่อย รับกินน้องแล้ว หมูนักกีฬาไม่สู้เลยอ่ะ
เตะมา เตะ เตะ
รับกินน้องเลยเหรอ
ตะกร้องาน ตะกร้องาน เอฟตะกร้องานแล้วเปล่าน้อง
โอ้โห ลูกนี้เตะหนักหน่วงเหลือเกินครับ
น้องเตะ น้องเตะ เตะ
ขอดีๆ หาดใหญ่ไปจมมันเนาะ
แม่นแท้เลย
ฮอดหลังคาพุ้นเนาะ
มันเป็นภาพ AI นะ
ภาพแท้เลยนะ หาดใหญ่นะ AI ได้เลย หาดใหญ่น้ำท่วมมา ฮอดหลังคาพุ้น
เตะทิ้งครับ
ปีนหลังคาอยู่มัน
เออ
แม่นแท้ AI คือมือเขา
บ่เป็น AI ได้เรื่อยๆ ทุกคน
AI ยังไง การจอมพลังอยู่เลย
เออ ภาคใต้มันตกตลอดเลยนะ
อันนั้นเลย
ภาคใต้มันฝนตกตลอด
โอ้โห ลูกนี้เตะหนักหน่วงเหลือเกิน หายนะครับ ยังไม่ห่างนะครับ แต้มยังเท่ากันอยู่ โอ้ย หน่องลูกนี้วิ่งมาจะมาแตะลูก หน่องจะมาทำลูกง่ายๆ ลูกคลาสสิกครับ 3-2 นะฮะ มาอีกทีหนึ่งหน่องเปิด เดฟยกไป หน่องเตะ ไม่เตะครับ หยอด โอ้โห ลูกนี้เสียเลยครับฝั่งนั้น บอลน้อยนะฮะ บอลน้อยข้ามนะครับ หมูยกให้บอลน้อย ฝั่งนี้เป็นเดฟยกให้กับหน่องบ้านเอื้อนะฮะ โอ้โห บอลน้อยเตะดีครับลูกนี้ ดูครับ หมูเสิร์ฟมาที่เดฟ ยกขึ้นไปหน่องเตะครับ เตะใส่บอล โอ้โห ลูกไม่กลัวบอลน้อยเลยฮะ 2-3 นะครับ เสิร์ฟไปเดฟ เอาบอลน้อยเปิดไม่ออกเท่าไหร่ ต้องแก้ข้ามมา เอา โอ้โห